ศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 มีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญ แต่ทั้งนี้โลกและประเทศไทยกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างก้าวกระโดด เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ตส่งผลกับความคิดเชิงคุณค่า โดยเฉพาะสิทธิเสรีภาพ และการเมืองการปกครอง ทั้งหมดกลายเป็นความท้าทายใหม่ที่ต้องเผชิญหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมมีการเปลี่ยนหรือยกเลิกได้ ให้สอดคล้องตามยุคสมัย และสอดผสานไปกับคุณค่าทางรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับสิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาค รวมถึงคำนึงถึงหลักนิติธรรมที่เป็นเรื่องสำคัญ เป็นหลักสากลที่ยอมรับกันโดยทั่วไป ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเองได้ยึดถือไว้เสมอมา รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ได้ให้สิทธิประชาชนในการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ เพื่อมีคำวินิจฉัยว่าการกระทำนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญตามมาตรา 213 ด้วยตนเอง หรือส่งเอกสารคำร้องทางไปรษณีย์ตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ และสำหรับปัจจุบันศาลรัฐธรรมนูญได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ ให้ประชาชนที่ประสงค์จะยื่นคำร้องสามารถทำได้ โดยไม่ต้องเดินทางมายังศาล การยื่นคำร้องทางอิเล็กทรอนิกส์ e-filing สามารถยื่นคำร้องผ่านทางเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญ โดยให้กดเลือกแบนเนอร์เพื่อเข้าสู่หน้าจอการยื่นคำร้องทางอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อเข้าสู่ส่วนการยื่นคำร้อง ให้กดยอมรับข้อปฏิบัติ และเงื่อนไขในการยื่นคำร้อง ผู้ยื่นจะต้องทำการลงทะเบียนยืนยันตัวตน ผ่านทางอีเมลให้เป็นที่เรียบร้อย และล็อกอินเพื่อเข้าใช้งาน จากนั้นคลิกปุ่มยื่นคำร้องใหม่ เพื่อดำเนินการยื่นคำร้อง ป้อนรายละเอียดของการยื่นคำร้อง เลือกประเภทผู้ร้อง และประเภทคดี ซึ่งเมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มขั้นตอนต่อไป เพื่อไปกรอกรายละเอียดของผู้ร้อง ในขั้นตอนรายละเอียดของผู้ร้อง ให้กรอกรายละเอียดข้อมูลที่อยู่ที่ใช้ในการติดต่อ หรือเลือกใช้ข้อมูลที่อยู่ตามทะเบียนราษฎรในการติดต่อ จากนั้นคลิกปุ่มขั้นตอนต่อไป เพื่อไปยังขั้นตอนต่อไป ในกรณีที่มีข้อมูลของผู้ถูกร้อง จะต้องกรอกข้อมูลดังกล่าวด้วย จากนั้นผู้ยื่นจะต้องแนบเอกสารตามหัวข้อที่ระบุไว้อย่างครบถ้วน ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดแล้ว จึงกดยืนยันการยื่นคำร้อง สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจะแจ้งผลการรับคำร้องทางระบบ e-filing และทางอีเมลตามที่ระบุไว้ อนึ่ง เงื่อนไขของคำร้องยังถูกกำหนดให้คงรูปแบบมาตรฐานแบบเดิม ใช้ถ้อยคำสุภาพ ระบุชื่อและที่อยู่ของผู้ร้อง เรื่องหรือการกระทำทั้งหลายอันเป็นเหตุ การลงลายมือชื่อกำกับ หรือเอกสารประกอบ และอื่นๆ ศาลรัฐธรรมนูญมีความตั้งใจในการปรับตัวและเปลี่ยนแปลง เพื่อเป้าหมายของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน และหลักนิติธรรม อันสอดคล้องกับคุณค่าอันเป็นสากล ไปพร้อมกับการพิทักษ์รักษาอัตลักษณ์ของชาติ ถึงแม้ขั้นตอนกระบวนการจะเปลี่ยนแปลงไปกับเทคโนโลยี แต่หลักการของศาลรัฐธรรมนูญยังคงยึดมั่นในหลักการ และห่วงใยในสิทธิเสรีภาพของประชาชน กลไกสนับสนุนงานที่มีประสิทธิภาพ และมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ จะเป็นก้าวต่อไปของศาลรัฐธรรมนูญ เป็นก้าวที่มั่นคง ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม